สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานเย็นข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะ หลังจากที่มีหลายข่าวที่มันเร้าใจกันมากๆ เรามาเบรกแล้วก็ฟังเรื่องเล่าแบบ ทุ้มๆนุ่มๆเรื่องที่มันเบาแล้วมันดีต่อใจตามไปดูค่ะ ค่ะมีคนส่งข่าวจากเพจกุยแฉให้ดูนะคะเห็นแล้วดิฉันก็ขำทั้งขำทั้งสงสารไอ้พวยมีความรู้สึกว่าไอ้พวยดูเหมือนมันจะซวยจุดลุดนะคะเพราะว่าโดนอีแฉเอาไปเล่นอีกแล้วนะคะอีแฉก็ขึ้นหัวข้อไว้ว่าเหมือนกับมีใครว่าเป็นทำตัวเป็นพระเอกแล้วก็จะไปคือเป็นนักบุญทุนคนอื่นไม่ว่าจะเป็นค่าอะไรอะไรอะไรจะกินจะแดกจะอะไรยังไงเนี่ยก็เป็นของ เอฟ ซี จ่ายให้หมดแต่ตัวเองเป็นนักบุญสะพานบุญแล้วก็มีคนมานั่งสังเกตเอ๊ะใครวะใครวะใครวะจากนั้นก็มาถึงไอ้พวยจนได้ว่าเอ๊ะหรือจะเป็นไอ้พวยราวกับว่าอีแฉก็ยังจับจ้องอยู่ว่าไอ้พวย ก็ยังทำแบบนี้เป็นนักบุญทุนคนอื่น จะไปไหนมาไหนบอกว่าตัวเองไปทำบุญไปนู่นไปนี่ทั้งวัดทั้งโรงเรียนทั้งโรงพยาบาลแต่เป็นเงิน เอฟ ซี ล้วนๆค่าน้ำมัน เอฟ ซี ก็จ่ายให้ค่านั่นค่านี่ เอฟ ซี ก็จ่ายให้ ไอ้พวยก็เลย ได้ดังอีกรอบหนึ่งถ้าไอ้พวยเห็นนี่คงจะคงจะเสี่ยงใจน่าดูกูอยู่ของกูเงียบๆแล้วนะอีแฉมันเอากูไปแฉอีกทำไมแล้วก็มีรูปไอ้พวยประกอบไปด้วยนั่น แต่อย่างน้อยมันน่าจะดีใจว่า นี่กูยังอยู่ในความสนใจของประชาชนทั่วไปใช่ไหมพอพูดถึงไอ้หลอกลวงเงินเอาเงิน เอฟ ซี ไปทำบุญนักบุญทุนคนอื่นหลอกแดกจาก เอฟ ซี ปุ๊บ ทุกคนก็จะนึกถึงว่านั่นแน่ไอ้พวยอีกแล้ว <laughs> อาจจะเป็นการ กระตุ้นกระแสด้วยว่าอีกไม่นาน จะมีการอ่านคำพิพากษาอุทธรณ์อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นชื่อไอ้พวยก็ต้องเริ่มกลับเข้ามาทำความคุ้นชินกับสื่อซะก่อนแต่ว่า จากข่าวที่อีแฉเอามาเอามาแฉแต่ละทีไม่ใช่เรื่องดีหรอกค่ะรับรองเลยคนก็จะนึกถึงเออจริงเนาะไอ้พวยทุกวันนี้ก็ยังครางชื่อแม่แม่จะต้องทำนู่นจะต้องทำนี่จะจัดจะได้สักสามสี่หมื่นแม่แม่ก็ควักจ่ายกันไปสิ มันเป็นเรื่องตลกนะคะพอพูดถึงนักบุญทุนคนอื่นปุ๊บเนี่ย คนแรกที่ทุกคนนึกได้ก่อนใครอื่นเลยนะคะ ข่าวนี้อาจจะไม่ได้หมายถึงไอ้พวยหรอกแต่ที่คนเขานึกกันได้ใครวะเนี่ยไอ้พวยแน่นอน เห็นไหมคะมันตราตรึงอยู่ในความรู้สึกนึกคิดของคนแล้วว่าไอ้พวยกับพรรคพวกมันเนี่ย ทำตัวแบบนี้เกาะ เอฟ ซี กิน หาชื่อเสียงหลอกแดก ไม่ว่าจะฆ่าอะไรไม่เคยควักจ่ายเองเลยแต่ได้ชื่อเสียงจริงๆและ เอฟ ซี เป็นคนจ่ายพอพูดถึงเรื่องนี้หลอกแดกเงิน เอฟ ซี เอาไปทำบุญเนี่ย เขานึกถึงไอ้พวยเป็นคนแรก นาทีข่าวด่วนเนี่ยนะคะกลายเป็นอะไรที่มัน เรารู้แต่ว่า ข่าวมันปลดทั้งนั้นข่าวนั่งเทียน สดสดจากศาลสดสดจากศาลแต่ตัวเองนั่งอยู่ ในบ้านในห้องที่เมียห้ามออกไปไหนห้ามออกไปไลฟ์ไปทำคลิปทุเรศทุเรศให้อยู่แต่ในมุมนี้หรือไม่ก็ไปนั่งในรถถ้าออกจากบ้านก็คือนั่งอยู่ในรถเนี่ยนะคะ แล้วก็บอกว่าสดสดจากศาลข้อมูลอะไรไม่มีเลยพูดไปเรื่อยงานนี้ยกแน่นอนไอ้ดำแจ๊ะคอตกอย่างงู้นอย่างนี้มึงรู้หรือยังตอนนี้ใครคอตกอยู่ ดำแจ๊ะออกจากศาลแล้วแต่ไอ้ไหลคงต้องวิ่งเต้นอยู่พักหนึ่งเพราะว่าต้องไป รายงานต้องไปเตรียมการอะไรหลายอย่างอย่าลืมว่ามันมีถึงแม้จะไม่ได้จำคุกในทันทีรอลงอาญาแต่มันก็ต้องไปรับทราบมีอะไรหลายๆอย่างโดยเฉพาะค่าปรับ ต้องไปดูว่า ถ้าไม่มีเงินที่ไม่ได้เตรียมเงินมาจะจ่ายเลยเนี่ย จะต้องจ่ายภายในกี่วันต้องไปทำอะไรยังไงบ้าง อันนี้ก็ต้องไปศึกษาดูไปดูความเป็นไปได้ว่าเออจะผ่อนชำระได้ไหมหรืออะไรยังไงได้ไหมยกเว้นว่าอีก้อยแม่นอกไส้มันรวยมากก็อาจจะเตรียมเงินแต่อีก้อยไม่ได้ไปด้วย เห็นว่านะคะ เห็นแต่ยายกับนางต่ายนางต่ายในขี้เหนียวขนาดที่ว่า เขาซ่วมแล้วเอากรรไกรไปตัดนี่ไม่มีทางจะจ่ายหกหมื่นให้น้องชายอย่างแน่นอนยกเว้นว่ามีการยืมเงินน้องสาวไว้แล้ว ว่าอาจจะต้องใช้เงินเอาไหมพี่สักแสนหนึ่ง แล้วก็พกไปเตรียมไปเพื่อที่จะไปจ่าย เพราะรู้ว่ายังไงโดนแน่ก็ต้องแล้วแต่นะคะแต่ไอ้ขาหมูไอ้ขาหมูก็ดูไว้ตัวเองก็มีคดีอยู่ ตัวเองก็มีคดีอยู่ทั้งของปกรณ์ทั้งของเมโกะ เงินก็ต้องรีบหา ดูเอาไว้นะคะไอ้พวกที่ คิดว่าตัวเองปากเก่งปากดีแล้วก็ ด่าเขาไปเรื่อยโดยเฉพาะเป็นเรื่องที่มันไม่จริง ด่าหยาบคายมันยังเป็นเรื่องของอารมณ์ไม่เท่าไหร่ แต่ไอ้ประเภทแบบบิดเบือนข้อมูลเนี่ยถ้าเขาเอาจริงๆขึ้นมา อย่างไอ้ไหลอย่างเงี้ยเจอดีเข้าไปแล้วนะคะ อันนี้เอาความรู้มาฝากกันนะคะถ้าใครโดนแบบไอ้ไหลเนี่ยถ้ายังไม่มีเงินจ่ายทันทีนี่นะคะหรือในภายภาคหน้า ก็ยังไม่มีเงินจ่ายคือปกติเนี่ยมันต้องไปรับทราบว่าเรามีเราโดนค่าปรับนะคะหลังจากนั้นนี่ก็คือ เอ่อนับไปสามสิบวัน หลังจากที่ศาลสั่งให้จ่ายค่าปรับต้องจ่ายภายในสามสิบวันนะคะ ถ้าไม่มีจริงๆ ก็ ติดคุกแทนได้ค่ะ ศาลให้คิดวันละห้าร้อยบาทนะคะ ให้ติดคุกไปวันละห้าร้อยบาทแต่ไม่เกินหนึ่งปี นับไปนะคะโดนเท่าไหร่โดน เ, เท่านั้นหมื่นเท่านี้หมื่นก็ว่ากันไปวันละห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย จนกระทั่งให้มันครบ จำนวนค่าปรับ แล้วก็ออกจากคุกได้หรือไม่ก็มีเงินไปจ่ายค่าปรับที่ยังเหลือเต็มจำนวน ก็ออกจากคุกได้นะคะ ทีนี้ก็ภายในสามสิบวันต้องไปจ่าย ไอ้ไหลก็คงต้องดูละค่ะว่า จะเอายังไงดีมีเรื่องผ่อนชำระได้ไหมอันนี้ที่ฉันไม่ทราบอันนี้ที่ฉันไม่ทราบจริงๆค่ะรู้แต่ว่าติดคุกแทนได้นะคะ แล้วต้องจ่ายภายในสามสิบวัน อีกอย่างหนึ่งคดีนี้เป็นอุทาหรณ์นะ นี่เป็นเป็นคดีที่หนึ่ง รอลงอาญาสองปีโทษจำนะคะ ถ้ามีคดีสองสามสี่มีคดีไหนที่ เกิดไม่รอลงอาญาขึ้นมาและเห็นว่าไอ้นี่ทำความผิดซ้ำๆเป็นปกติธุระจริงๆที่จะไปใส่ร้ายใส่ความคนอื่นเขา ทำอยู่เนืองๆอันเนี้ย มีคดีไหนคุก ที่เหลือก็จะคุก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 ตามกันไปหมด ดังนั้นที่ฉันแนะนำอย่างนี้นะคะ คดีที่สองจะขึ้นไต่สวน วันที่ยี่สิบสี่ที่จะถึงตอนแรกดิฉันบอกยี่สิบเก้าดิฉันไม่แน่ใจ ตอนนี้ได้รับการยืนยันว่าวันที่ยี่สิบสี่ที่จะถึงเนี่ยนะคะจะขึ้นไต่สวนคดีที่สองที่ฉันบอกแล้วว่าคดีที่หนึ่งกับคดีที่สองมันเป็นมูลเดียวกันเป็นเรื่องเดียวกันเพียงแต่ต่างวาระ เพราะฉะนั้นเนี่ยในชั้นไต่สวนเนี่ยมีสิทธิ์เป็นไปได้สูง ที่ศาลจะไม่ให้ต้องไปรอฟังคำสั่ง ศาลสามารถจะลงว่ามีมูลเลยก็ได้เพราะมันเป็นเรื่องที่แบบเดียวกันเคยมีมูลมาแล้ว ดังนั้น ถ้าจะให้แนะนำนะไอ้ไหล วันที่ยี่สิบสี่ เธอไม่ต้องไปจ้างทนายไม่ต้องไปอะไรเลยเธอไปที่ศาลเอง แล้วก็ทำพานดอกไม้ธูปเทียนไปคือกราบตีนขออภัยไปตั้งแต่บันไดศาล วันไต่สวน ไปเองไปกราบขออภัยไปยอมรับผิดไป เลย ศาลอาจจะมองว่าอ้าว คนนี้เขายอมรับผิดและไกล่เกลี่ยกันได้ไหมไม่ต้องไปอะไรยังไงศาลอาจจะคือตัดสินลงโทษได้เลยว่าโอเคไม่มีโทษจำนะแต่เธอต้องเอ่อทำอย่างนี้ตามที่เขาเรียกร้องโอเคไหม จำได้ไหมคะคดีอุบลไอ้ไหลก็เคยบอกว่าถ้าไอ้ไหล ไปศาลในวันไต่สวนเนี่ยศาลก็จะคุยเลยให้ให้ให้ไปคุยกัน ดังนั้นเนี่ยเลียนแบบคดีอุบล ไม่ต้องไปเสียค่าจ้างทนายความให้จ้างแล้ววันอ่านคำพิพากษาทนายเสือกไม่มาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปเสียค่าจ้างทนาย แต่ยี่สิบสี่กราบตีนไปเลยค่ะกราบไปตั้งแต่หน้าศาลคานเข่าคำนับหนึ่งคำนับสองคำนับสามไปเรื่อยๆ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 จนถึงห้องพิจารณา แล้วก็แถลงขอแถลงต่อศาลเลยว่าไม่ต้องสืบ ไม่ต้องไต่สวนกันแล้วผมยอมรับความผิด ผมขอให้ศาลเมตตาช่วยเป็น ผู้ตัดสินโทษออกมาเลยว่าผมควรจะต้องทำอย่างไรในการบรรเทาโทษที่ทำผิดต่อพี่สาว อันเนี้ยมีโอกาสที่จะไม่โดนอะไรมากมาย แล้วก็อย่างน้อยก็คือไม่ต้องเสียเงิน ค่าทนายตัวเอง แต่อาจจะต้องจ่ายค่าทนายให้ฝั่งโจทก์ที่เขา กลายเป็นว่าความผิดของคุณทำให้เขาต้องไปเสียเงินจ้างทนายมาในคดีแรกเนี่ยดิฉันก็สงสัยเหมือนกันว่าศาลน่าจะสั่งให้ ฝั่งจำเลย จ่ายค่าทนายให้ฝั่งโจทก์ด้วยมันอาจจะคุ้มกันหน่อยนึงนะคะเพราะเป็นความผิดของคนที่ไปด่าทอเขาทำให้เขาต้องเสียเงินจ้างทนาย ตรงนี้น่าเสียดายค่ะ แต่คดีที่สองเนี่ยแนะนำไอ้ไหลเลยนะ ตัวอย่างคดีแรกเห็นแล้ว ลงโทษลงอาญาอะไรเรียบร้อย มีโทษจำมีโทษปรับมีสินไหมมีอะไรสารพัดเพราะฉะนั้นคดีสองมูลเดียวกันเพียงแต่ต่างวาระกัน มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่มีมูล มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะชนะคดี คุณจะยอมจ่ายเงินให้พยานเดินทางไกลๆมาเสียเงินเสียทองเสียค่าน้ำมันเพื่อที่จะแพ้ ปฏิเสธแล้วก็สู้เต็มที่เพื่อที่จะแพ้แล้วโดนอีกอย่างนั้นหรือ เพราะฉะนั้นวันไต่สวนมูลฟ้องคุณไปกราบตีนเขาเลยค่ะ น่าจะเป็นประโยชน์กว่า ดิฉันน่าจะได้ไปฟังเรื่องนี้จากช่องหนิงนะคะก็เลยไปแคปเอาไว้ว่าเป็นไลฟ์ไหนของจันสี มันมีอยู่จุดหนึ่งที่ จันสีพูดถึงที่ดิฉันแซวไอ้ไหลว่าขารีบ จันสีก็จะพูดทำนองว่ายานเนี่ยเหมือนกับไม่ดูตัวเองเนาะไปเรียกคนอื่นเขาขาลีบทำอะไรก็เข้าเนื้อเข้าตัวเองตลอดอะไรทำนองเนี้ยนะคะโดยเขาเล่าว่าเคยมีคนมาหาดิฉันที่บ้านจากนั้นก็เอาไปเมาส์กันว่าดิฉันเนี่ยดูท่าทางเป็นคนป่วยเหมือนกับจะพิการขาลีบ ทุกคนคงรู้อยู่นะคะว่าอีตัวไหนที่มาที่บ้านดิฉันแล้วก็เอาไปเมานู่นเมานี่เอาไปแพร่เรื่องเรื่องนั้นเรื่องนี้ คุณลองคิดดูนะคะถ้าคุณมีเพื่อนแบบนี้คุณจะเสียวสันหลังไหม เขามาบ้านคุณ คุณต้อนรับเขาอย่างดีทั้งที่คุณมีคอนฟลิกต์กันอยู่แต่พอคุณเห็นหน้ากันอย่างนี้ก็โอเค ไม่ได้เป็นอะไรนั่งคุยกันเป็นดิบดีไม่ได้มีอะไรเลยจากนั้นเอาคุณไปนั่งเมาส์ บ้านคุณสกปรกตัวคุณเหม็นผัวตัว คุณตัวเหม็น คุณไม่มีอะไรจะแดกขาคุณลีบคุณพิการคุณนั่นคุณนี่คุณว่าคนอย่างเงี้ยคุณควรจะคบเหรอคะควรจะเชื่อเหรอคะเป็นเรื่องดีเหรอคะที่เรื่องนี้หลายๆคนคงจะลืมไปแล้วความเลวร้ายของผู้หญิงคนนั้นแต่จันสีเอามาวนอีกว่าดิฉันไปว่าคนอื่นขาลีบตัวดิฉันเองก็ขาลีบจะเดินได้ไหมมีการไปบอกดิฉันเดินกระเพกหรืออะไรยังไง เอาไปนินทาว่าดิฉัน พิการขาลีบ เออมันก็แปลกดีนะคะคนเรา ถามว่ายังไงถ้าดิฉันพิการขาลีบจริงๆ แต่ดิฉันไม่ได้ไปนั่งเมาส์ใครแบบโกหก ไม่ได้ถ่อขาลีบไปบ้านใครสักคนหนึ่งเสร็จแล้วก็เอามานั่งนินทาว่าโอ้ยอีนี่มันอย่างงู้นอีนี่มันอย่างนี้อวดว่ารวยจริงๆแล้วไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยอะไรอวดนั่นอวดนี่อวดนู่นฉันไม่ได้พูดอะไรเลยไม่ได้พูดอะไรในทางที่เสีย ถึงผู้หญิงคนนั้นเลยนะคะ จนกระทั่งมารู้ว่าเขาเอาดิฉันไปพูดอย่างนี้ดิฉันก็แค่ตอบโต้ว่าความจริงมันคืออะไร แต่ดิฉันไม่ได้พูดอะไรในทางที่เสียให้กับผู้หญิงคนนั้นเลยจริงๆจันสีกลับไปชื่นชมคนแบบนี้อีก ก็เห็นอยู่ว่าดิฉันก็ปกติดีมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ดิฉันบอกว่าดิฉันไปยกถังแก๊สแล้วหลังมันเหมือนกับเดาะแล้วมันลั่นเป็นเสียติกไปที่ขาอันนั้นเราจะเดินกระเพกเดินไม่ค่อยไหว เป็นอยู่เป็นเดือนจริงๆค่ะ ที่ ต้องกินยาดูแลตัวเองคอยระวังหลังเวลาเดินต้องคือต้องออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ ก็เป็นเรื่องจริงอยู่แต่ไอการที่ตอนที่คนนั้นเข้ามาแล้วมาไปบอกคนอื่นว่าดิฉันขาลีบคือทุกคนบอกว่าเห็นดิฉันนั่งแต่ทำคลิปอยู่ตรงนี้ แต่ติดโซฟาหรือเปล่าลุกได้ไหม เวลาคนทำคลิปทำอะไรอย่างจันสีก็นั่งอยู่ในที่เดิมแต่จันสีมีโปรแกรมที่เปลี่ยนหลังฉาก แต่ดิฉันไม่อยากไปเสียเงินจ่ายเงินอะไรเพิ่มโปรแกรมอะไรเพิ่มเติมพวกนั้นความสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่าแต่ฉันติดโซฟาไหมขาฉันลีบไหมฉันลุกเดินได้ไหมความสำคัญมันอยู่ที่ว่าสิ่งที่ฉันสื่อสารออกไปในคลิปในการทำงานของฉันน่ะ มันเป็นความจริงหรือเปล่าความสำคัญมันอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ ยูทูบเบอร์จะแต่ติดโซฟาจะขาลีบจะแก่จะหน้าเหียกจะอะไรก็ตามที สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสิ่งที่เขานำเสนอเราเชื่อถือได้ไหม นำไปคิดวิเคราะห์ไตร่ตรอง ต่อเติมได้หรือไม่ ตรงนี้สำคัญกว่าค่ะ ค่ะแล้วถ้าเราพูดถึงจันสีคงอดไม่ได้หรอกที่จะไม่พูดถึง สองสมมุติจารย์เพศผู้เพศเมียคู่นี้นะคะก็มีการหัวเราะกันคิกคักในไลฟ์ของเขาแล้วก็ทำสายสะพายเทพีผีกองกอยอะไรอยู่งู้นอย่างนี้ให้ดิฉันว่าคนที่อยู่ปารีสคนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยตอนนี้จะได้เทพีนี้ทุกคนก็สนุกสนานหิ้วเฮาหิ้วเฮาเกี้ยวก้าวกันคือตอนนี้คุณตกต่ำขนาดต้องใช้มุกนี้แล้วล่ะคะ มุกเหยียดหยามด้อยค่าคน ต้องใช้มุกนี้กันแล้วใช่ไหมคะสองจานเนี่ยไม่มีอะไรจะพูดไม่มีอะไร ข้อกฎหมายหรืออะไรจะนำเสนอแล้ว ในขณะที่คุณเล่นมุกแบบเนี้ย เหมือนเด็กๆลดค่าตัวเองลงมา แล้วก็มาถกเถียงในเรื่องข้อกฎหมายเพื่อที่จะช่วยไอ้ไหลเท่านั้นเอง ด้อยค่าคนอื่นเพื่อที่จะช่วยให้ไอ้ไหล รอดจากการบุกรุกป่าทั้งๆที่ รู้อยู่กับใจคุณว่ามันไม่ต่างกันกับสวนหวาย จุดต่างก็คือสวนหวายเป็นการสวมสิทธิ์ แต่ของไอ้ไหลคือการบุกรุกเต็มๆเพราะไม่มีใครมีสิทธิ์อยู่ก่อน แล้วคุณก็เล่นได้มุกแค่เนี้ย เทพีผีกองกอยหัวเราะกันคิกคัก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  ถ้าทำได้แค่นี้ก็ทำต่อไปค่ะเราจะได้รู้ว่าคุณสองคนอ้างตัวเป็นอาจารย์แต่ความสามารถอะไรอย่างอื่น วุฒิภาวะ ไม่เหมาะสมเลยค่ะ ค่ะและนี่เป็นข่าวสุดท้ายนะคะซึ่งดิฉันต้องขอโทษทั้งคุณนิตยาชาแนลแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ใหญ่บ้านสรศรีนะคะดิฉันเกือบจะทำให้ท่านต้องถูกเมียดึงหูยานเพราะว่าเมื่อเช้านี้ดิฉันเข้าใจดิฉันพูดไปว่าคนนี้เป็นเมียผู้ใหญ่บ้านนิตยา ชาแนลอะไรเนี่ยสรศรีดิฉันเข้าใจอย่างนั้นจริงๆค่ะเห็นเขาจะมีบทบาทมากไปเจ้ากี้เจ้าการตรงนั้นตรงนี้แล้วยูทูบเบอร์บางทีจะเรียกเขาว่าแม่ผู้ใหญ่เราเข้าใจคำว่าแม่ผู้ใหญ่เนี่ยหมายถึงเมียผู้ใหญ่บ้านดิฉันก็เลยพูดไปว่าเนี่ยมันคล้ายๆกับตานิ่มกับเอ่อแม่ออฟที่เป็นคนหนึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ใหญ่บ้านเข้ามา ใกล้ชิดกับไอ้พวยแล้วก็ take เอา ผู้ใหญ่ใจดีบางส่วนไป อะไรทำนองนี้ไปเป็นผู้ใหญ่ใจดีของตัวเองตามติดช่องไป ดิฉันก็เลยคิดว่าเนี่ยกรณีสรศรีก็เหมือนกันเหมือนกับผัวเมียมาทำอะไรอย่างนี้ด้วยกัน เอ่อมีคนแจ้งมาทางหลังไมค์นะคะดิฉันก็ตรวจสอบแล้วเป็นจริง เมียผู้ใหญ่บ้านสรศรีไม่ใช่คุณนิตยาคนนี้นะคะเป็นอีกคนหนึ่งยังไงก็ ขอโทษ เอฟ ซี ทุกคนขอโทษผู้ใหญ่บ้านและขอโทษคุณนิตยาด้วยที่ดิฉันเข้าใจผิดก็มาแจ้งข่าวกันนะคะหวังว่าเอ่อแม่ผู้ใหญ่ตัวจริงจะไม่ได้มาดูคลิปดิฉันเพราะไม่งั้นสงสัยผู้ใหญ่สรศรีน่าจะต้องเดินโดนดึงหูยาน <laughs> ไปทำอีท่าไหนอียานมันถึงคิดว่าคนนู้นเป็นเมียผู้ใหญ่ดิฉันผิดเองค่ะดิฉันเข้าใจไปเองก็พอมีคน เตือนมาดิฉันก็เข้าไปตรวจสอบแล้วก็พบว่าเป็นจริงตามที่เขาเตือนก็มาแจ้งข่าวให้ทราบก็ขอโทษอีกครั้งหนึ่งค่ะ